สวัสดีครับ พบกับลิศอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ลิศอยู่ที่อีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนะครับ ด้านหลังของเรานะครับคือ Isuzu mu-X นะครับ 1.9 Ultimate นั่นเอง วันนี้นะครับเราจะพามาดูคันนี้จะเป็นรถลูกค้าที่จะเตรียมส่งมอบแล้วนะครับ เราจะพาไปดูรายละเอียดกันว่ารอบคันลูกค้าที่จะติดตั้งอุปกรณ์ไปแล้วนะครับ แล้วก็จะเตรียมส่งมอบเนี่ยเขาติดตั้งอะไรไปบ้างนะครับ อะไรที่พิเศษกว่าตัว Ultimate ตัวอื่นนะครับ ที่เรามีอะไรพิเศษยังไงไปชมกันครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะมาอธิบายฟังก์ชันการใช้งานรุ่น Ultimate ก่อนนะครับผม ง่ายๆเลยคือเราจะมีกุญแจนะครับ2ตัวอย่างนี้นะครับ ก็ ตัวกุญแจเนี่ยครับก็จะมีบอก ปลดล็อกล็อกรถนะครับ แล้วก็เปิดฝาท้ายนะครับ ตัวบนเขาเรียกเป็นปุ่มโฮนะครับ ไว้สำหรับระบบ Smart Engine Start นะครับผมก็ระบบเนี้ยก็คือจะสามารถ start รถเปิดระบบปรับอากาศนะครับ เพื่อให้รถเราเย็นก่อนที่เราจะขึ้นไปนั่งในรถนะครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าโค้ด EMO นะครับตัวนี้นะครับ ให้แนะนำว่าให้เก็บไว้นะครับ เวลารถกุญแจของท่านน่ะกุญแจหายนะครับ ก็ให้เอาตัวนี้ครับไปที่ศูนย์บริการ เพื่อให้เขาทำนำกุญแจดอกใหม่มาให้นะครับ ก็จะง่ายมากขึ้นนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะลองใช้ระบบ สตาร์ทด้วยรีโมทให้ดูนะครับผมก็คือกดปุ่มล็อกรถก่อน1ทีนะครับ แล้วก็กดปุ่มข้างบนค้างไว้ประมาณ5วิ พอไฟพริบแล้วรถเครื่องยนต์ก็จะติดสตาร์ทนะครับผมก็จะสตาร์ทแบบนี้เลยนะครับ ไว้สำหรับท่านที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ หรือทานข้าวแล้วก็จอดรถตากแดดนะ ร้อนนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นรถก็ใช้ระบบสตาร์ทด้วยรีโมทเนี่ยทำให้แอร์รถเราเย็นขึ้นได้นะครับ แล้วถ้าเราไม่ไปแล้วล่ะนะครับเราก็กดปุ่มโฮตรงนี้ค้างไว้นะครับ ปุ่มโฮตัวนี้ก็จะช่วยให้เรา เป็นการดับเครื่องนะครับ โดยที่รถเรายังล็อกอยู่ เรียบร้อยนะครับ ระบบนี้จะทำงานแค่2ครั้งนะครับ ต่อการสตาร์ทรถยนต์แค่ครั้งหนึ่ง หมายความว่าถ้าเราใช้ไปแล้วทั้ง2ครั้ง เราจะใช้ครั้งที่3ไม่ได้แล้วนะครับ เพื่อความปลอดภัยเราก็ต้องมาสตาร์ทรถยนต์เต็มระบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับติดตั้งอุปกรณ์ทั่วไปเลยกับแต่ที่พิเศษอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือสติ๊กเกอร์หลังคาดำนั่นเอง ตัวนี้นะครับเป็นหลังคาดำไม่ใช่สติ๊กเกอร์ธรรมดานะครับ เป็นวัสดุ TPU ทนแต่รอยขีดข่วนนะครับผม แล้วก็เวลาเกิดรอยหรือว่าเราลอกออกนะครับ ก็จะไม่ทิ้งคราบกาวบนเนื้อสีผิวรถ ก็จะ wrap ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ ยาวไปถึงข้างหลังนะครับ แล้วก็ตัวกระจกตรงนี้ด้วยนะครับ ให้ความหรูหราเหมือนกระจก panoramic นะครับผมทั้งคันเลยนะครับ ยันหลังคาเลยนะครับ เป็น feel ที่ ดูหรูหรานะครับ แล้วก็เราเดินมาส่วนท้ายแล้ว แล้วก็อยากให้ดูอีกฟังก์ชันหนึ่งในด้านหลังนะครับ ก็คือเปิดฝาท้ายด้วยรีโมทนะครับผมก็ ใช้ระบบการกดค้างนะครับ ถ้าเรากดไปทีนึงอย่างเงี้ยฝาท้ายจะไม่เด้งออกนะครับ เพื่อความปลอดภัยบางทีเราไปโดนหรือว่าในกระเป๋าเรามีกุญแจอย่างเงี้ยครับให้เรากดค้างไว้นะครับ ฝาท้ายก็จะเปิดออกนะครับผม ก็ในฝาท้ายเนี่ยก็สามารถตั้งระดับความสูงได้นะครับ ว่าจะสูงหรือต่ำแค่ไหนนะครับ การปิดก็จะมี 2 แบบก็คือการปิดด้วยรีโมทนะครับหรือว่าก่อนสามารถปิดตรงนี้ได้ แต่ถ้าหากมันชนอะไรมันก็จะเด้งกลับมาเขาเรียกระบบ Jam Protection หรือป้องกันการหนีบนะครับ สมมติเราปิดไปอย่างนี้แล้วเราโดนชนอย่างนี้ตึกหนึ่งเบาๆครับมันก็จะหยุดการทำงานเพื่อความปลอดภัยนะครับ เด็กหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ปิดลงมาได้เลยนะครับ สังเกตด้านท้ายของ Isuzu mu-X นะครับออกแบบมาให้กว้างขึ้นนะครับ จากไฟเลี้ยวด้านนี้จนถึงด้านนี้นะครับ ให้ใหญ่กว่าตัวเดิมนะครับ แล้วก็มีมิติที่มากขึ้น แล้วก็โลโก้ mu-X ตัวใหม่นะครับ ก็ออกแบบมาหรูหรากว่าเดิมนะครับผม ก็ยังมีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับผม ด้านหลัง 4 จุด แล้วก็ด้านหน้า 4 จุดด้วยนะครับ ก็จะช่วยให้เราถอยจอด เข้าซอย เร่งแซงอะไรอย่างนี้ครับ ได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับ Isuzu mu-X คันนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจัดโปรพิเศษเลยนะครับ หลังจากที่เราได้ดูรายละเอียดคร่าวๆในคันนี้ไปแล้วนะครับ ก็มาถึงเงื่อนไขกันนะครับว่าตัวนี้มีเงื่อนไขยังไงนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อเงินสดนะครับผมก็จะมีส่วนลดให้ทั้งหมด 10,000 บาทนะครับแล้วก็ถ้าเป็นลูกค้าเก่า Isuzu หรือว่าพ่อแม่พี่น้องใช้รถ Isuzu อยู่แล้วนะครับรับส่วนลดเพิ่มอีก 1 บาทพร้อมฟรีประกันภัยชั้น1นะครับแล้วก็เช่าซื้อนะครับจัดไฟแนนซ์นะครับผมก็จะมีดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับแล้วก็พร้อมส่วนลดให้เหมือนเดิมนะครับผมหรือจะแลกรับเป็นหลังคาดำอย่างนี้ก็ได้นะครับก็เป็นโปรที่เฉพาะ Isuzu Metro นี้เท่านั้นนะครับผมยังไงสามารถติดต่อลิสได้ที่ช่องทางด้านล่างเลยนะครับ 0911249999 นี่เป็นเบอร์ลิสนะครับแล้วก็สามารถติดตามเพจของลิสได้ด้านล่างนะครับผมหรือเข้ามาทักพูดคุยกันใน Facebook ส่วนตัวได้นะครับผมก็ลิสตอบทุกคอมเมนต์ทุกคำถามอยู่แล้วนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับลิสอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ปากเกร็ดอยู่ตรงเชิงสะพานพระราม 4 นะครับข้ามสะพานมานะครับสังเกตไว้อยู่ขวามือนะครับผมก็จะเห็นเลยหรือว่าถ้าเข้ามาไงโทรหาผมก่อนได้ครับยังไงลิศขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ